ผ่านไปนานเหลือเกินนะ กับ Cardfight Vanguard แม่จะว่าไปก็อยู่กับ Cardgame ตัวนี้มานานพอสมควรเลยนะ โหนี่มันคอลเลกชันเก่าของเราเนี่ยนะ แต่ถึงจะใช้เล่นไม่ได้แล้ว แต่ก็ยังเสียดาย art จริงๆเลยนะเนี่ย อุ้ยอุ้ย เฮ้ย อะไรอยู่เนี่ย การเริ่มต้นครั้งใหม่ของการ์ดยุคเก่า Cardfight Vanguard collab กับ Shadowverse CSD03A นะครับ Knight of the Sanctuary ครับ เรียกได้ว่าเป็น deck เริ่มต้นนะครับ ของการ collab ครั้งยิ่งใหญ่นะครับ ของ Cardfight Vanguard กับ Shadowverse EVOLVE นะครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง collab นะครับที่ผมรอคอยมานานมากครับ และก็เป็นอีกหนึ่ง collab ที่ให้ความ nostalgia กับผมมากพอสมควรเลยนั่นเองนะครับ เพราะว่านี่ครับเป็นการนำ Cardfight Vanguard เวอร์ชันคลาสสิกนะครับมา reboot ในรูปแบบของ Shadowverse EVOLVE ครับพูดง่ายๆคือการเอาการ์ดเก่าๆนะครับมาดัดแปลงให้มีความสามารถเหมือนกับการ์ดใน Shadowverse EVOLVE นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็น Cardfight Vanguard ที่ในรูปแบบของ Cardgame อีกค่ายหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่ง Cardgame ตัวนั้นก็คือ Shadowverse EVOLVE นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่า deck เริ่มต้นนะครับจะมีอยู่ด้วยกัน 2 ชุดด้วยกันนะครับก็คือ Knight of the Sanctuary ที่ผมจะมารีวิวในคลิปนี้กับ Flame of the Apocalypse นะครับที่จะรีวิวในคลิปต่อไปนั่นเองนะครับโดยแน่นอนครับว่า deck เริ่มต้นชุดนี้นะครับตามชื่อเลยครับก็คือ deck เริ่มต้นของ Sendo Aiji นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าการที่ทำให้ผมระลึกความหลังแบบนี้ได้ครับก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนะครับอย่างเพจไทย bushiroad คลับนะครับที่อุตส่าห์ส่งบล็อก collab ชุดพิเศษชุดนี้มาให้ผมถ่ายคลิปนั่นเองนะครับแน่นอนว่าสำหรับใครนะครับที่สนใจซื้อ single complete หรือเปิดบล็อก Shadowverse EVOLVE นะครับก็สามารถติดตามได้ที่ description กับคอมเมนต์ที่ผมทิ้งไว้ข้างล่างได้เลยนั่นเองนะครับปกตินะครับเขาจะไม่ส่งบล็อกพิเศษแบบนี้นะให้นะครับแต่ว่าแน่นอนว่าช่องของเรานะครับเป็นช่องของคนรักแวนการ์ดนะครับรอบนี้ก็เลยกรณีพิเศษหน่อยครับก็อุตส่าห์ส่งบล็อก Shadowverse มาให้ผมรีวิวนั่นเองครับซึ่งแน่นอนก็จะตามมาอีกนะครับกับ deck เริ่มต้นชุดที่2นะครับและรวมถึงกับ booster ของ collab Vanguard ด้วยนะครับเรียกว่าเฟี้ยวจริงๆครับแน่นอนครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวเรามารีวิวในส่วนของเจ้า CSD 03A กันเลยนะครับว่าจะเฟี้ยวเงาะแค่ไหนนั่นเองนะครับ โอเคนะครับก็มาเข้าสู่ช่วง unboxing กับผมทีมอีกแล้วนั่นเองนะครับนี่ครับก็คือ CSD 03A นะครับ Knight of the Sanctuary นะครับกลิ่นอายนะครับรูปสีโทนสีต่างๆนะครับทำให้ชวนนึกถึง TD01 เมื่อก่อนเลยนั่นเองนะครับและแน่นอนครับตัวโลโก้นะครับก็ให้กลิ่นอายของอัศวินแห่ง United Sanctuary เหมือนกันไม่น้อยเหมือนกันนั่นเองครับกับดาบของอัศวินอัลเฟรดนะครับเพราะว่าหน้ากล่องนะครับก็มีราชาอัศวินอัลเฟรดนะครับเวอร์ชันของ Shadowverse EVOLVE ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งไอจีอันนี้ครับเป็น art ที่อิโตะอากิระนะครับคนแต่ง Cardfight Vanguard วาดขึ้นมาใหม่เลยนั่นเองนะครับสำหรับอีเวนต์ collab อีเวนต์นี้โดยเฉพาะนะครับเรียกได้ว่าเฟี้ยวเหมือนกันนั่นเองนะครับแน่นอนว่าด้านข้างก็เหมือนเดิมนะครับก็คือไซเกมกับ bushiroad ครับและก็ Shadowverse EVOLVE กับ Cardfight Vanguard นั่นเองนะครับเป็น deck เริ่มต้นนะครับด้านข้างก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นเกี่ยวกับ PR โฆษณาสินค้ากับรายละเอียดต่างๆนะครับและแน่นอนครับรายละเอียดสินค้าต่างๆที่อยู่ข้างหลังนะครับและแน่นอนครับสิ่งที่สำคัญมากถึงมากที่สุดนะครับก็อย่าลืมซื้อสินค้าที่มีมอกของบริษัทคิดแอนคิดด้วยครับเพื่อเป็นการสนับสนุนสินค้า Official นะครับและให้ Shadowverse EVOLVE นะครับมีงานแข่งขันกิจกรรมจับๆอีกมากมายเองครับก็อย่าลืมซื้อสินค้าที่มีมอกของบริษัทคิดแอนคิดด้วยนั่นเองนะครับ ชึบ อันนี้นะครับก็จะเป็นซองสุ่มนั่นเองนะครับผมลืมบอกไปนะครับแน่นอนว่าชุดของการ์ดไฟ Vanguard ที่เป็น SD ชุดนี้นะครับจะไม่มี reprint นะครับใน booster นั่นเองครับยกเว้นแต่ trigger unit นั่นเองนะครับซึ่งแนวว่าสำหรับใครนะครับที่จะเน้นเก็บพวก Royal Paladin นะครับรวมถึงกับ Kangero นะครับที่มาในคลาสของ Royal กับ Dragon นะครับก็แนะนำให้ซื้อ SD ด้วยนะครับเพราะว่าของเสริมบางใบนะครับที่มีใน SD ชุดนี้จะไม่มีใน booster ด้วยนั่นเองครับอันนี้ผมก็พูดเผื่อไว้นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับอันนี้ก็คือซองสุ่มครับซึ่งเป็นซองสุ่มของการ์ดที่อยู่ใน SD ชุดนี้นี่แหละครับแต่เพียงแต่ว่าจะมีบางใบนะครับที่มีโอกาสได้ SL นะครับของเจ้า LG ชุดนี้นะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือราชาอัศวินอัลเฟรดนะครับแล้วก็ Blaster Blade นั่นเองครับก็มาลุ้นด้วยกันว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับส่วนนี้นะครับก็จะเป็นพวกของที่ใช้ไว้เล่นกับ Shadowverse EVOLVE นะครับอย่างแรกนะครับก็คือเคาน์เตอร์กระดาษนะครับบวก3ลบ1ต่างๆนะครับนี่ก็มีบวก3บวก1ด้วยนะครับแล้วก็ที่ขยับจี้ mana นั่นเองนะครับซึ่งไม่น่าใช้เท่าไหร่ครับส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นพวกของแอป Shadowverse EVOLVE Supporter นั่นเองนะครับส่วนนี้นะครับก็คือสนามของ Shadowverse EVOLVE นั่นเองนะครับที่หลายๆคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยไม่ได้สุดครับอันนี้ผมว่าผมชอบมากครับก็คือคู่มือนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาคลี่ดูกันหน่อยดีกว่านะครับเฮ้ยค่อนข้างเฟี้ยวเหมือนกันนะครับเป็นคู่มือนะครับบอกวิธีการเล่น Shadowverse นะครับแต่ในรูปแบบของ title ของ Cardfight Vanguard นะครับและหนุ่มกับกิมมิคการเล่น play style ต่างๆนะครับส่วนนี้ด้านหลังครับก็จะเป็นพวก ruling ของ Shadowverse ต่างๆนะครับการเล่นนะครับของ Shadowverse นะครับโดยใช้ Cardfight Vanguard เป็นตัวประกอบนั่นเองครับเรียกว่า เฟี้ยวเหมือนกันนั่นเองครับสำหรับคู่มือที่ให้มาในรอบนี้นั่นเองนะครับตัวการ์ดของ Shadowverse EVOLVE Collab Van นะครับและแน่นอนครับตัวหน้ากล่องนะครับจะเป็นใครเป็นได้นะครับก็คือราชาอัศวินอัลเฟรดนั่นเองนะครับก็เป็นระดับ LG เลยครับ โอ้ หอมสุดๆเลยครับการ์ดแกะกล่องสดๆนะครับเฟี้ยวมากๆเลยครับระดับ LG เป็นต้นไปนะครับรู้สึกว่าจะฟลอยด์เหมือนครับนี่ครับมี Alfred Early ด้วยครับแล้วก็ Blaster Blade นะครับอันนี้เป็น art น่าจะ art promo นะครับผมจำไม่ผิดครับก็เป็นฟลอยด์เหมือนกันครับแล้วก็วิงเกาก็ฟลอยด์ครับ ไม่ธรรมดาซะแล้วสิบอสก็ฟลอยครับโอ้โหแสดงว่าระดับ LG กับ GR นี่ฟลอยเหมือนกันครับและนี่ก็คือ Isode นะครับซึ่ง Isode จะมาในรูปแบบของ Spell Quick นะครับโอ้โหอย่างเฟี้ยวนะครับและที่เหลือก็ไม่ฟลอยครับพวก SR อะไรพวกนี้ก็ไม่ฟลอยครับอย่างกาลาตินมารอนอะไรอย่างเงี้ยครับเลียนนะครับมิโกะอะไรเอ็นนะครับโมกาน่านะครับและเนี่ยครับบางใบที่เป็น trigger นะเขาจะมีไอคอน trigger unit ด้วยนั่นเองนะครับอย่างเช่นเนี่ยนักรบอนาคตลูใช่ไหมครับหรือมาเกาอย่างเงี้ยครับฟลอร์เกานะครับและนี่ครับฮิวที่หลายๆคนคิดถึงนะครับอย่างเอเลเน่นะครับตัวเริ่มที่หลายคนคิดถึงนะครับอย่าง Stardust Trumpeter ที่มาในรูปแบบของ Start Amulet นั่นเองครับโคตรเฟี้ยวนะครับและแน่นอนครับอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ Evolve Deck นั่นเองนะครับก็ราชาอัศวินอัลเฟรดนะครับถ้ารวมจากตัวที่อยู่หน้ากล่องก็เป็น 3 ใบครับและ Blaster Blade เวอร์ชัน Evolve นั่นเองนะครับก็จะให้มา 3 ใบด้วยกันนะครับและสุดท้ายก็คือ Drive Point นะครับซึ่งเป็น mechanic ในการเล่นของภาคนี้นะครับและสุดท้ายเนี่ยไม่สุดครับก็คือ Leader ของเราครับอู้ Leader แม่ Leader Foil ซะด้วยนะครับโอ้โหอย่างเฟี้ยวนะครับ ถึงเห็นจะเฟี้ยวฟ้าวแบบนี้ครับ แต่มันสแกน NFC ไม่ได้นั่นเองครับ เรียกได้ว่าเป็นของขวัญพิเศษนะครับสำหรับการที่เอา IG นะครับเวอร์ชันลายเส้นของอิโตะอากิระนะครับมาทำเป็น art leader นั่นเองนะครับ เอามาโชว์ให้ดูนะครับว่านี่ครับ leader foil นะครับโคตรเฟี้ยวนั่นเองครับ และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับก็คือ Evo Point นั่นเองครับสำหรับคนเริ่มหลังที่ให้มา 3 ใบแบบปกตินั่นเองนะครับซึ่งนี่แหละครับก็คือของทุกอย่างนะครับที่ให้มาใน deck เริ่มต้นชุดนี้นั่นเองครับสุดท้ายแต่ไม่ได้สุดนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาแกะเจ้าซองสุ่มอันนี้กันเลยแล้วกันนะว่าเราจะได้การ์ดรีบระยับหรือ SL ออกหรือเปล่านั่นเองครับมาเรามาแกะกันเลยดีกว่าครับแกะออกมาแล้วนะครับ เรามาลุ้น SL กันเลยดีกว่าครับฟึช มอร์กาน่าแบบประกายดาวนะครับ อู้วิงเกานะครับแบบประกายดาวนะครับ แล้วสุดท้ายครับ มารอนแบบประกายดาวนั่นเองครับแน่นอนว่า เกลือนั่นเองนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเฟี้ยวเงาะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูความสามารถการ์ดของเจ้าพวกนี้กันเลยครับว่าจะเฟี้ยวเงาะแค่ไหนครับแน่นอนครับว่าไหนๆก็จะมาอธิบายความสามารถการ์ดแล้วครับผมเองก็ขออนุญาตเรียงเป็นรหัสรหัสไปนั่นเองครับอาจจะไม่ได้เรียงเป็น main deck กับ evolve deck นั่นเองนะครับเพราะว่ากันการสับสนด้วยนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับก็ไม่รอช้าครับก็ขอเริ่มที่เจ้านี่เลยครับกับ Alfred Early ครับให้มา 3 ใบครับ Alfred Early นะครับมีเทคในการจ่ายค่า cost Evolve Point 2 หน่วยนะครับเพื่อ Evolve เป็นราชาอัศวิน Alfred ครับมี keyword Storm กับ Twin Drive นั่นเองนะครับ Storm นะครับก็คือเมื่อลงมาครับก็คือสามารถตีได้เลยครับหมายถึงว่าตีเข้าผู้เล่นโดยตรงได้เลยนะครับจะตีมอนหรือตีผู้เล่นก็ได้ครับแล้วแต่เลยครับกับ Twin Drive นะครับที่เมื่อตีก็สามารถ Drive Check ได้ 2 ครั้งนั่นเองนะครับแต่แน่นอนว่าการ Drive Check ของ Shadowverse EVOLVE นะครับก็คือ Drive Check เสร็จจะกลับใต้กองส่วน Trigger จะลงสุสานนั่นเองนะครับร่างวิวัฒนาการของมันนะครับก็เฟี้ยวไม่น้อยเหมือนกันนะครับราชาอัศวินอัลเฟรดนะครับเทคของมันนะครับก็คือ Storm กับ Twin Drive เหมือนกันนั่นเองครับก็คือ follower ที่มี Twin Drive จะ Drive Check ได้ 2 ทีนั่นแหละครับเมื่อ Evolve นะครับพูดง่ายๆคือ turn ที่บัตรวิวัฒนาการมาครั้งแรกนั่นแหละครับสามารถหา follower ที่เป็น Clan Royal Paladin นะครับที่มีค่า cost ดั้งเดิม 3 หรือต่ำกว่าจากกองการ์ดเรา 1 ใบครับ call ลงสนามครับหากในสุสานเรามี Royal Paladin 15 ใบหรือมากกว่าตัวนี้ก็จะมี Attack 5 นะครับ แล้วก็เลือด 5 นะครับ ถ้ามี Royal Paladin 15 ใบในหลุมนั่นเองนะครับ และแน่นอนครับว่าด้วยความที่มันสามารถ call Royal Paladin ได้นะครับ ที่มีค่า cost 3 หรือต่ำกว่า ก็คือ call Blaster Blade ได้นะครับ เพราะว่าอะไรน่ะหรอครับ เพราะว่า Blaster Blade ของเรานะครับมีค่า cost 3 หน่วยนั่นเองนะครับครับ มีค่า cost evolve 1 point ครับ เพื่อวิวัฒนาการการ์ดใบนี้ครับ มี keyword อย่างการ single drive ครับ ก็คือเมื่อตีครับสามารถ drive check ได้ 1 ครั้งนั่นเองนะครับ แล้วก็มี text fanfare ครับ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกลงมาสนามจากความสามารถการ์ดครับ ก็สามารถ evolve การ์ดใบนี้โดยไม่เสีย cost ได้เลยครับ พูดง่ายๆถ้าเกิด turn นี้ครับเรา evolve ราชาอัศวินอัลเฟรดมาใช่ไหมครับ แล้วก็ call Blaster Blade มาจาก text ของอัลเฟรดครับ และ Blaster Blade ใบนี้ก็ evolve โดยอัตโนมัติเลยนั่นเองครับ โคตรเฟี้ยวนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาดูเจ้า Blaster Blade ร่างวิวัฒนาการอย่าง Blaster Blade ร่าง evolve กันเลยแล้วกันนะครับ การ์ดใบนี้ก็มี keyword อย่าง single drive เหมือนกันนะครับ ก็คือการ์ดใบนี้สามารถ drive check ได้ 1 ใบนั่นเองนะครับ เมื่อ evolve นะครับก็คือ turn ที่มันวิวัฒนาการลงมานั่นแหละครับ เลือก follower บนสนามของอีกฝั่ง1ใบนะครับตัวนั้นได้รับ damage 2 เท่า ต่อจำนวน Royal Paladin ในสนามเรานะครับ ถ้าสมมุติว่าการ์ดใบนี้ evolve ลงมาใช่ไหมครับ แล้วเรามี Royal Paladin 2 ตัวนะครับ เราชี้ follower อีกฝ่ายหนึ่งตัวครับ โดนไป 4 เลือดเลยนั่นเองนะครับ กิมมิคในการ retire rear guard ของ Blaster Blade นะครับ ก็มีเสน่ห์โผล่มาในรูปแบบของ Shadowverse EVOLVE ด้วยนั่นเองนะครับ Legend ของเราก็หมดแล้วนะครับ ต่อมาก็คือคู่ขาของ Blaster Blade นะครับ หมาคู่ใจนะครับ อย่างเจ้าวิงเกานะครับ มีเทคก็คือ Act Main Phase นะครับ จ่าย 3 หน่วยนะครับ และ Rest ตัวมันเองนะครับ เพื่อที่จะ call Blaster Blade จากในสุสานเราเข้าสู่สนามนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดเรา tap การ์ดไปเนี่ยครับ เราก็จะ call Blaster Blade จากในสุสาน แล้วก็อย่าลืมนะครับว่า Blaster Blade ครับ ถ้าลงมาจากความสามารถการ์ดนะครับ ก็จะสามารถ evolve เป็น Blaster Blade ร่าง evolve ได้อีกนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการ์ดอีกหนึ่งใบครับที่ช่วยชุบ Blaster Blade นะครับค่อนข้างเก่งมากๆเลยครับกับวิงเกานะครับให้มาตั้ง 4 ใบเลยนั่นเองนะครับขอ 3 ใบต่อมาที่ให้มานะครับก็คืออัศวินแห่งความเชื่อมั่น บอสนะครับแล้วก็เป็นการ์ดใน TD ของ Blaster Blade นะครับถ้าหลายคนจำได้นะครับ จ่ายค่า cost Evolve 1หน่วยเพื่อทำการ ride การ์ดไปนี้นะครับ ซึ่งการ์ดใบนี้ก็เป็นการ์ดอีกหนึ่งใบครับที่เมื่อจ่ายค่า cost Evolve 1หน่วยครับก็จะสามารถ drive check ได้นั่นเองนะครับการ์ดนี้มี target attack ครับก็คือเมื่อลงมาครับก็สามารถตีตัวตั้งได้นั่นเองนะครับ แล้วก็เมื่อได้รับ drive นะครับก็คือ turn ที่มัน evo นั่นแหละครับแต่ว่าใช้เป็นศัพท์ในการ drive นะครับเมื่อได้รับ drive point นั่นแหละครับการ์ดนี้จะได้รับ attack บวก2เลือดบวก2ครับเป็นตัวตี 5-5 เลยครับถ้าเกิดเราทำการ ride มันนั่นเองนะครับก็ถือว่าไม่แย่เหมือนกันนะครับกับบอสนั่นเองครับมี target attack ด้วยครับตีตัวตั้งได้นะครับต่อมานะครับก็คือ spell เพียงใบเดียวของ deck นี้นะครับก็คือ perfect guard ของเรานะครับอย่างโล่แสงอีโซนั่นเองนะครับการ์ดใบนี้นะครับมี keyword อย่าง quick นะครับก็คือใช้ใน turn อีกฝั่งได้นั่นเองนะครับโดยการ์ดใบนี้ครับเมื่อทำการร่ายนะครับจะสามารถจ่าย choice 1อย่างต่อไปนี้นะครับเลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่งครับอย่างแรกครับเลือก follower อีกฝั่งหนึ่งใบยิง2 dam นะครับอย่างที่ 2 คือทิ้งการ์ด Royal Paladin 1ใบนะครับเลือก follower อีกฝั่งโดนไป3 damage นะครับและ leader ของเราจะได้เลือดเพิ่มขึ้นอีก 2 หน่วยนั่นเองนะครับก็เรียกว่า perfect guard ในรอบนี้ครับมาในรูปแบบของการเวทมนต์ครับที่เลือก choice อย่างใดอย่างหนึ่งครับอย่างแรกนะครับก็คือไม่เสียมือแต่ว่าแลกกับการที่ยิง follower อีกฝั่ง2 dam กับอีกแบบหนึงครับคือเลือกทิ้งมือหนึ่งครับแล้วก็ยิง follower อีกฝั่ง 3 เลือดนะครับแล้วก็ heal เรา 2 นั่นเองนะครับก็ไม่แย่เหมือนกันครับกับโลแสงอิโซนะครับที่ให้มานะครับอัศวินแห่งความเงียบกาลาตินนะครับ5-5 เลยครับ cost 5โคตรแพงนะครับการ์ดนี้นะครับจ่าย evolve 1หน่วยเพื่อทำการ ride นั่นเองครับก็การ์ดนี้จะได้รับ drive check นั่นแหละครับเมื่อได้รับ drive นะครับการ์ดนี้ power บวก1เลือดบวก1ครับก็เป็นตัวตี 6-5 เลยครับและ leader อีกฝั่งครับโดนยิง3 damage ครับถือว่าโคตรโหดเหมือนกันครับและ text Fanfare นะครับก็คือเมื่อลงนะครับเลือก follower บนสนามอีกฝั่งหนึ่งใบแล้วก็ยิง5 dam นะครับเรียกว่าแบบโอ้โห ถึงค่า cost การเรียกจะแพงนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวครับที่ตีได้โคตรโหดแล้วก็แถมยิงเลือด follower อีกฝั่งได้ตายแบบง่ายๆเลยนั่นเองครับ unit ใบต่อมานะครับแน่นอนครับก็คือปราชน้อยมารอนนั่นเองครับมี text ก็คือ ward นะครับ ward นะครับก็อารมณ์ feel คล้ายๆกับ taunt ใน Hearthstone นะถ้าเกิดจะตีนะครับก็ต้องตีมันก่อนนั่นเองนะครับมี text ก็คือ Fanfare เมื่อลงครับดู top การ์ด5ใบครับจากนั้นเลือกการ์ด Royal Paladin 1ใบครับนำขึ้นมือและที่เหลือวางใต้กองตามใจชอบนั่นเองนะครับก็ถือว่าเก่งไม่น้อยเหมือนกันกับมารอนนะครับ search หาของได้นั่นเองนะครับสั้นๆง่ายๆครับแถมตีทั้ง3นะครับโอ้โหธรรมดาที่ไหนใบต่อมานะครับก็คือมิโกะแห่งสายน้ำไลเอ็นนะครับการ์ดนี้ก็มีวอร์ดเหมือนกันครับก็คือถ้าเกิดอีกฝ่ายจะตีนะครับต้องตีตัวนี้ให้ตุยเย่ก่อนนั่นเองนะครับมี text ก็คือ Fanfare ครับทิ้ง Royal Paladin 1ใบครับและเลือกเอา Royal Paladin ในสุสานเรา1ใบกลับขึ้นมือได้นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าการ์ดนี้เป็นการชุบของจากหลุมขึ้นมือนั่นแหละครับถือว่าเฟี้ยวมาเลยครับเผื่อบางครั้งเราอยากจะชุบตัวไหนมาช่วยปูบอร์ดนั่นเองนะครับ unit ตัวต่อมานะครับก็คือเจ้านี่เลยครับอัศวินแห่งกุหลาบมอร์กาน่าครับจ่าย Evo Point 1หน่วยเพื่อทำการ drive unit นะครับและ unit จะได้รับการ drive check นะครับเมื่อได้รับ drive ครับเลือก follower อีกฝั่งไม่เกิน1ใบครับตัวนั้นได้รับ2 damage ครับและตัวนี้ได้รับ attack 1 เลือด1ครับก็เป็นตี 3-3นะครับและเมื่อโจมตีครับทิ้งการ์ด Royal Paladin บนมือ1ใบตัวนี้ได้รับ attack บวก1เลือดบวก1ครับก็แน่นอนก็คือถ้าเกิดเราเลือกทิ้งการ์ดบนมือเพิ่มขึ้นอีก1ใบครับก็จะเป็นตี 4-4 เลยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นการ์ดอีกใบที่เก่งมากเหมือนกันครับกับมอร์กาน่านั่นเองนะครับต่อไปจะเป็นในส่วนของ Trigger Unit แล้วนั่นเองนะครับหลายคนไม่ต้องแปลกใจไปนะครับเพราะว่าการ์ด Shadowverse EVOLVE ครับใส่ได้สูงสุดแค่3ใบนั่นเองนะครับตัวแรกเลยครับนักรบอนาคตริวนั่นเองนะครับมี text Fanfare นะครับคือเมื่อลงทิ้งการ์ดบนมือ1ใบครับแล้วหา Blaster Blade จากกองเราขึ้นมือครับถือว่าเก่งไม่น้อยเหมือนกันนะครับช่วย search Blaster Blade จากกองได้นะครับ ก็มีเทคก็คือเมื่อการ์ดใบนี้ถูกแสดงในการ drive check ครับก็คือเมื่อ drive check เจอการ์ดใบนี้ครับเอาการ์ดใบนี้ลงสุสานใช่ไหมครับแล้วก็เลือก follower ของเรา1ใบครับ attack บวก2นั่นเองครับก็ส่งก็เป็น critical trigger ดีครับช่วยเพิ่ม damage ให้กับเรานั่นเองนะครับแล้วก็ใบต่อมานะครับก็คือเจ้านี่เลยครับอย่างเจ้ามาเกานะครับ draw ยัด soul บวก 3,000 ที่สุดแสนจะคุ้นเคยนั่นเองครับมี text fanfare คือเมื่อลงทิ้ง Royal Paladin 1ใบจั่ว1ครับก็คือเปลี่ยนมือแหละครับทิ้ง1จั่ว1นั่นแหละครับก็ text เมื่อ drive check เจอการ์ดใบนี้ครับก็คือ drive check เจอปุ๊บเอามาลงสุสานแล้วก็จั่ว1ใบครับก็เรียกได้ว่าเป็นเสน่ห์ของ draw trigger นะครับที่ช่วยเพิ่มการ์ดบนมือของเรานั่นเองนะครับใบต่อมานะครับก็คือเจ้าฟลอร์เกานะครับที่ให้มาถึง 3 ใบนะครับหมาชมพูสุดแสนคาวาอี้ของเราครับมีเทคก็คือเมื่อ end phase ของเราครับ stand การ์ดใบนี้ครับเมื่อเรา drive check เจอการ์ดใบนี้ส่งการ์ดใบนี้ลงสุสานใช่ไหมครับเราสามารถ stand follower ของเราได้ 1 ใบ แล้วตัวนั้นนะครับจะทำการโจมตี leader อีกฝั่งไม่ได้นั่นเองนะครับพูดง่ายๆคือจับ unit ของเรา stand นะครับแต่พอ stand ปุ๊บนะครับจะตี leader อีกฝั่งไม่ได้ครับต้องตีมอนเท่านั้นนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าเทคในสนามของมันจะดูกระจอกนะครับแต่ด้วยความที่เป็น stand trigger ที่ stand unit ของเราให้ตีได้อีกครั้งหนึ่งแต่ตีเข้าผู้เล่นไม่ได้ครับถือว่าเฟี้ยวไม่น้อยเหมือนกันครับกับฟลอร์เก่าครับ heal trigger ที่หลายๆคนคุ้นเคยกันดีครับก็คือเจ้ามิโกะแห่งต้นไม้พิภพเอเลนนั่นเองนะครับการ์ดใบนี้ครับมี keyword อย่างการวอร์ดนั่นเองนะครับก็คือต้องตีมันก่อนนั่นเองครับก่อนที่จะตีเข้าผู้เล่นนั่นเองนะครับ Fanfare เมื่อลง leader ของเราบวก 2 หน่วยครับง่ายๆไม่ซับซ้อนเลยครับ heal เลือดเรา2ครับแค่ลงนะครับกับเมื่อ drive check เจอการ์ดใบนี้ครับส่งการ์ดใบนี้ลงสุสานครับแล้วเราจะ heal เลือดได้ 3 หน่วยนั่นเองนะครับก็แน่นอนว่าคอนเซปต์ของ heal trigger ช่วยชีวิตดีนะครับเพิ่มเลือดให้กับเรานะครับและสุดท้ายแต่มันท้ายสุดนะครับ Start Amulet นั่นเองนะครับที่ให้ feel กับเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับที่ค้างอยู่ในสนามเรานะครับอย่างเจ้า Stardust Trumpeter นะครับการนี้ก็คือ Start Amulet นะครับซึ่ง Start Amulet นะครับถ้าเกิดเล่น Title Cardfight Vanguard ครับจะต้องวางมันนะครับในสนามนะครับทิ้งไว้นั่นเองนะครับ Act นะครับ Main Phase ครับ rest ตัวเองและเอาใบนี้ลงสุสานครับและเลือก Follower Vanguard ของเรา 1 ใบครับตัวนั้นได้รับ 1 กับ 1 นั่นเองครับก็คือเพิ่มเลือด1ครับและเพิ่มตี 1 ได้นั่นเองครับถือว่าเก่งไม่น้อยเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้า Stardust Trumpeter นั่นเองครับกิมมิคของ Cardfight Vanguard นะครับที่ให้มาในส่วนนี้ด้วยครับที่อยู่ใน Evolve Deck ของเราอย่างเจ้า Drive Point นั่นเองนะครับโดย Drive Point นะครับเราจะสามารถใส่ deck ได้ไม่เกิน 10 ใบนะครับและแน่นอนว่า follower ที่ได้รับ Drive Point นะครับจะได้รับ keyword อย่าง Rush และก็ Single Drive นั่นเองนะครับโดย Rush นะครับก็คือความสามารถที่ให้ follower นั้นสามารถโจมตีใส่ follower อีกฝ่ายได้เลยนะครับเมื่อลงสนามนะครับแต่ตีเข้าผู้เล่นไม่ได้ครับตีแค่มอนอย่างเดียวนั่นเองนะครับ Shadowverse EVOLVE Collab Van รอบนี้ครับของแต่ละใบนะครับค่อนข้างเฟี้ยวมากๆนะครับเดี๋ยวน้องจีนี่เดี๋ยวมาดูช่วงท้ายคลิปดีกว่าครับว่าเต็ม 10 นะครับผมให้เท่าไหร่นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับการรีวิว deck เริ่มต้นนะครับของ CSD03a นะครับ Knight of the Sanctuary นะครับแน่นอนครับว่าชุดนี้ครับค่อนข้างให้ความ nostalgia ของผมพอสมควรนะครับ เพราะว่า Royal Paladin นะครับเป็น clan แรกๆครับที่ผมอยากจะเล่น Vanguard นั่นเองนะครับและแน่นอนว่าการได้เห็น art เก่าๆนะครับมาในรูปแบบที่คุ้นเคยนะครับกับธีมกับสีโทนที่เราคุ้นเคยนะครับผมเองก็ค่อนข้างชอบมากๆเลยครับและแน่นอนครับด้วยความที่ Royal Paladin เน้นกับการ call พรรคพวกนะครับแน่นอนว่าในรอบนี้ครับก็เน้นในการปูบอร์ดกับการแห่ที่ดีมากๆครับสำหรับ Royal Paladin นั่นเองนะครับแถม Blaster Blade นะครับยิ่ง call มาแบบพิเศษก็สามารถ evo ได้แบบฟรีๆแถมยังมีเทคในการ retire rear guard นะครับก็ทำให้เสน่ห์ของ Blaster Blade นะครับกับ Royal Paladin นะครับมาเข้าสู่ Shadowverse EVOLVE ได้อย่างลงตัวไม่น้อยเหมือนกันนั่นเองนะครับแล้วรวมถึงกับซองสุ่มนะครับที่แม้จะเปิดเกลือนะครับก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่ประทับใจไม่น้อยเหมือนกันครับกับการรีวิว Starter Deck Collab ในรอบนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งเนี่ยนะครับ Knights of the Sanctuary นะครับผมให้ที่ 10 เต็ม 10 เลยนั่นเองครับเรียกว่าเป็น deck เริ่มต้นนะครับที่เหมาะกับคนที่ครับอยากศึกษา Shadowverse EVOLVE นะครับและก็เคยเล่น Vanguard มาก่อนนะครับหรือเล่นแต่ Shadowverse EVOLVE นะครับแต่อยากลองสัมผัสประสบการณ์ใหม่ของ Cardfight Vanguard นะครับก็สามารถเข้ามาเล่นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรียกได้ว่าเป็น deck เริ่มต้นที่ครบเครื่องแบบครบเครื่องมากๆเลยครับเรียกว่าครบจบในกล่องเดียวเลยนั่นเองนะครับคลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับถ้าเกิดขาดผู้สนับสนุนใจดีของเราไปนะครับอย่างเพจไทย bushiroad คลับนะครับที่อุตส่าห์ส่งบล็อกนี้มาให้ผมรีวิวแบบฟรีๆนั่นเองครับซึ่งสำหรับใครนะครับที่สนใจจะซื้อ single complete หรือเปิดบล็อก Shadowverse EVOLVE นะครับผมทิ้งรายละเอียดไว้ที่ description กับคอมเมนต์ให้แล้วนั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย